แต่มีสาวสวยหนุ่มรอบโน่เนี่ยนอนลุกให้เบิ้งทุกบาทเนี่ย เออใช่ละ เออด้านหลังนะครับด้านหลังกล้องด้านหลังกล้องนะครับด้านหลังกล้องที่เอ่อตรงที่หน้าที่ผมยืนชี้มืออยู่นะครับเอาลุกขึ้นให้เบิ้งจักบาทให้เด้อเดี๋ยวขอบคุณครับอุ้ยมีแต่พวงงามๆมีแต่พวงรอๆลุกขึ้นแล้วหันหลังกลับกลับหลังหันเด้อเอาลุกขึ้นอีกครับพี่น้องลุกขึ้นอีกลุกขึ้นอีก ลุกขึ้นอีกลุกขึ้นอีกกลับหลังหันแล้วเดินต่อแถวให้หน่อยว่าสวยไหมหล่อไหม เออพอลุกขึ้นแล้วครับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน ดีผสมสารสกัดจาก โสมนะครับวันนี้เรามาหาท่านเราแจก เราไม่ขายนะจ๊ะอายุ เดินไปรับได้เลยนะครับเอาลุกขึ้นลุกขึ้นละย่างไปเป็นบุญงานของเฮานะครับดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับที่ร้านตู้แช่ร้านสุดทั่วไปมีจำหน่ายขายขวดละสิบบาทอ่ะแจกกันได้พี่น้องเด้อนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีทางอาจารย์พร้อมหรือยังขอสองเพลงให้มันมั่นใจหน่อย อ่ะงานกลับมาแล้วพี่น้องอีกสักครู่เราจะมีแจกอีก เออตอนนี้พี่น้องมาพี่ใกล้ๆเดินไปนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีแจกฟรีทุกๆที่วันนี้ขออนุญาตสถานที่จำกัดจะหน่อยหนึ่งวันนี้ขออนุญาตนะครับเช็คเศร้าเดี๋ยวจะหน่อยงานไม่มีหยุดสักวันนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องเสียงเข้าระบบต่างๆนะครับต้องขออนุญาตลั่นและกับแก้ไขเป็นบางส่วนเนาะนะครับเอาไปอาจารย์ไปพี่ขมอนเรา ลุย
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ ตามใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ไหล หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำคำมอดไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได้ มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได้ มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
โอ้ เอาอีกหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตท่านกรรมการด้วยนะครับอีกหนึ่งเพลงได้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับตอนนี้เครื่องดื่มสมโอทียังแจกไม่หมดเพราะว่าพี่น้องบลูกนะครับเออพี่น้องบลูกขอเข้ามาด้านลูกเจ้าบาทด้วยพี่น้องด้านลูกเจ้าบาทนะครับแล้วเอาที่อยู่รอบๆยางไปเอาด้วยพี่น้องแจกฟรีนะครับแจกฟรีได้พี่น้อง
เราเข้าใจ แจกฟรีนะท่าน
แจกฟรี
เราเข้าใจว่าขายไม่ได้ขายนะครับ
แจกฟรีนะครับแจกฟรีเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับลุกขึ้นให้หน่อยนะครับพี่น้องเขายางเขามารับออเดอร์นะครับกับเครื่องดื่มสมโอทีและสบู่สมุนไพรยิงออนนะครับจากพี่เนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรยิงออนวันนี้เรามาเช่นเคยนะครับหนึ่งก้อนอยู่ที่ราคา
มีแต่แจกฟรี
สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาทสามก้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทบวกอีกสามก้อนเล็กเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต่วันนี้ห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเดี๋ยวพนักงานยางไปหาพี่หาน้องนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นส่วนบนเวทีเอาหมอนอิงเข้ามาแจกให้พี่น้องนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนสบู่สมุนไพรแท้เออวาสีหอมสมัยห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเดี๋ยวพนักงานยางหาพี่หาน้องเดี๋ยวน้องโม่ยางน้องเอาเรามาแจกกันเอา
ครับ
มีเสียงต่อพี่น้องครับ
แจกฟรีแจกฟรี
แจกฟรีบนเวที
ห้าสิบท่าน
และสาวลำตะพองยังคอยอาย รถกายทางตั้งตัวสอง และพี่ชายเอ๋ยเอ๋ยกินข้าวหอมน้องมองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง ละอายไปหักหาง สร้างบ่อแน่ แค่นอกคน สร้างมาสอนสีแดงนำฟังลำตะพองจอย น้องมาคอย อยู่เด้อ